ใช่ไหมคะ เออ นี่มายืนตรงนี้มา นี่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  มายืนตรงนี้ <coughs> มามามา มามามา โอ้ ยืนบนนี้แล้วมันก็จะมีของเล่นอันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ลองดูสิ ฮะ อืม <coughs> นะ <laughs> เอามามามา มาค่ะ เกาะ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 ลุกขึ้นลุกขึ้น ดูสิลุกขึ้นได้ไหมลองลองสิ หืม <laughs> ขอบคุณพี่เลี้ยงออนไลน์ด้วยนะคะเลี้ยงกันตั้งแต่วันแรกหรือเปล่าคอมเมนต์มาหน่อย ฮะ เลี้ยงแสนดีมาตั้งแต่วันแรกหรือเปล่าคะ จุ๊บจุ๊บหน้าจอใช่ไหมจุ๊บจุ๊บหน้าจอ ฮึบอ่ะหนึ่ง สองสาม one one two three one two three one two three อ่ะนับ one two three up one two three up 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 อึบโอ้โหเก่งมากๆเก่งมากๆโอ้ ว้าวเก่งมาก you can do it ว้าวว้าวว้าว <laughs> เมื่อกี้นิ้วเขาจิ้มไปที่หัว ไม่ร้องด้วยโอเคโอเคใช่จิ้มไปที่หัวแสนดี
จิ้มไปที่หัวเลย
ไม่ร้องโอเคเก่งมาก up
อย่าล้มอย่าล้มแล้วตามาสวกกับอันนี้เล็บเท้าอะไร
up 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 เก่งมาก ยังไงคะ เดี๋ยวดูตั้งแต่อยู่ในท้อง มาทางนี้ค่ะลูก โอ้รักพี่เป็ด รักพี่เป็ดปะคะ
โอ้ยเจ็บ
<laughs> จ๋า อันนี้คืออะไรคะ เป็ด เป็ดกาบกาบกาบ กาบกาบ กาบกาบกาบ
โอ้ย
เป็ดอาบน้ำในคลอง อ้าว เครื่องมันเล่นเอง ดูตั้งแต่อยู่ในท้องไปออกรายการ โอ้ ขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณหัวใจให้แสนดีนะคะ ถึงไหมคะลูก อ่ะ ปีนมาเลย โอ้ มันบังใช่ไหมคะ นี่ไง เป็ดเขาถอยให้แล้วนี่ เป็ดเขาถอยให้แล้วแสนดีเล่นได้ นี่ ใช่
I'm a puppy in this house, waiting for my best friend.
ฮ่าอ๋อเหรอ อันนี้อะไรคะ
I'm a puppy in this house, waiting for my best.
dog dog โอ้ หมา เหมือนวิกเตอร์ไหมอันนี้วิกเตอร์ใช่ไหม วิกเตอร์ น้องได้สิบเดือนแล้วค่ะ
I'm a puppy in this house, waiting for my best friend. He has a long, long way to come to sing and play. He'll have fun to stay as long as we're together.
จ้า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 โอ้ ล่ะคะ มีหมาใช่ไหมหมาร้องไงบ๊อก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 อ่ะ Open the door one two three hello อ้าวแล้ว สนุกใหญ่ อืมตึ๊ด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 ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมานั่งเป็นคนแก่เลยเดี๋ยวเลยเอาขาชันมาข้างหนึ่ง อันนี้คือท่านั่งแม่นะคะ หน้าได้พ่อแต่ท่านั่งแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ท่านั่งท่านั่งเป็นคนแก่ อืม one two three four five six seven and eight น้องได้สิบเดือนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่แอปเปิลสวัสดีนะคะ ขอบคุณพี่ฟ้าสว่างด้วย มาเล่นกับแสนดี อืม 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 และอันนี้ล่ะ อันนี้ใส่นี้ได้ไหม อันนี้ใส่นี้ได้ไหม อันนี้ใส่ด้วยได้ไหมคะ
My phone is ring, ring, ringing.
ค่ะ ใส่ได้ไหม ใส่ แซนดี้ใส่ไปสิ เลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในท้อง อ่ะ ใส่ ใช่ไหม อย่างนี้ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ แม่ทำถูกไหม
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ใส่ โอ้ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
Hello.
เออนี่
The frog said, the duck said, the
แน่นี่แน่ นี่แน่
cow says, moo.
โอ้ยแซนดี้เห็นพีเตอร์แล้วพ่อ
มันมีจะเรียนไหม
ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตก เพราะว่ากบมันลอง <laughs> เก่ง เก่งหรือชูด ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันลอง
Hello.
ใส่เสื้อสวยหวาน
เก่งหลุดไปแล้ว
เปลี่ยนชุดนี้ไหม อืม เดี๋ยวแสนดีก็กินข้าวแสนดีก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้ว ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันลอง กบเอ่ยทำไมจึงลอง กบเอ่ยทำไมจึงลอง
เอ๊ะ
โอ้ยกินข้าวแล้ว
มาป้อนข้าว ได้เวลาแล้ว
ใครตัดผมให้ ป้าตัดผมให้ค่ะอุ้ย
ตาหวานใส่ปิ้งเลยค่ะ
อันนี้ ทำตาหวานแล้ว
มีวิงปิ้งใส่ด้วยปิ้งเออปิ้ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไหนปิ้งปิ้งครับ
ปิ๊งปิ๊งกันปิ๊งปิ๊งกัน
ปิ้งต่อปิ้ง
เออเอออะตาหวานปิ๊งปิ๊ง
ปิ้งปิ้งเอ หวานเกิน หวานจนมดขึ้นเลยปิ้งปิ้งอยู่เนี่ย
แสนดีตาหวานปิ้งปิ้งปิ้ง
ไหนครับปิ้งปิ้งกัน ปิ้งปิ้ง หวาน เอ๊ะ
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 ปากเลอะข้าว
เอ๊ะ ปากแห้งแล้วนะแห้งกรังละ ปากกินข้าวกันนะคะ
มาหม่ำกันดีกว่า มาหม่ำกันดีกว่าค่ะ
อ้าย
มาหม่ำกันดีกว่าค่ะ
บายบาย
จะคานอย่างเดียวเลยเหรอคะเดี๋ยวลุกขึ้นเดี๋ยวกางเกงหลุดก้นหมดแล้วค่ะกางเกงหลุดก้นหมดแล้วค่ะ
บา ยบายค่ะกินข้าวกันนะคะบายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบายเออ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ปิ้งปิ้งหวานตาหวาน
ไปแล้วนะคะแสนดีขออนุญาตกินข้าวเดี๋ยวไปดูข้าวแสนดีกันไปดูข้าวแสนดีนะว่าวันนี้แสนดีกินอะไร
ปิ้งปิ้ง
ฮะ ไหนคะ
ปิ้ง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 
โอ้โหแสนดีกินอันนี้คือ